คุณผู้ชมครับตอนแรกดินคิดว่าคุณแม่มัณฑนาเนี่ยเขาจะปรับปรุงตัวแล้วก็เป็นคุณแม่คนใหม่ดูจากสิ่งที่เขาทำทั้งการไปขอโทษพันดาวกะว่าจะได้ไม่ต้องเขียนข่าวโจมตีเมทินีแล้วก็ยอมขอโทษลูกสาวตัวเองอย่างเมทินีนะครับว่าเนี่ยไอ้ที่ผ่านมาที่บังคับไปหาท่านพบอะจากนี้จะไม่มีแล้วแม่ขอโทษนะ ดินแบบอึ้งเลยอะเฮ้ยดินอึ้งนะดินก็รู้สึกว่าทั้งเจนเมทินีแล้วก็เจ๊ปลวกก็ดูจะอึ้งเหมือนกันถึงขั้นพูดว่าไอ้คุณนิวคุณแม่นู่นนี่นั่น แต่ดินก็รู้สึกแปลกๆอย่างที่เมทินีบอกตอนที่เขาพูดมันโดนใจเลยเฮ้ยดินรู้สึกแปลกแล้วก็แปลกจริงแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าที่เราเห็นนะที่เราคิดว่านี่คือแม่มัณฑนาคนใหม่มันไม่ใช่ครับแม่มัณฑนาคนเดิมแหละนิสัยเดิมเลยแต่เขามีเป้าหมายใหม่ก็คือพงศธรและดินคิดว่าสิ่งที่แม่มัณฑนาทำน่าจะได้รับการสนับสนุนจากพงศธรนี่อาจจะเป็นเกมของพงศธรที่เปิดเกมรุกเดินเข้าไปหาทางแม่มัณฑนาครับแล้วแม่มัณฑนาน่าจะได้กลิ่นเงินจาก พงศธรด้วยถึงยอมที่จะแบบเชียร์แล้วอ้าแขนเปิดบ้านพร้อมที่จะต้อนรับพูดกรอกหูเมทินีเลยจากนี้แน่นอนครับเมทินีจะไม่ได้ยินชื่อท่านภพท่านภพแต่จะได้ยินชื่อพงศธรพงศธรพงศธรเขาเชียร์หนักมากสุดท้ายเขาบอกถ้าเกิดไม่เลือกพงศธรก็ต้องกลับไปหาท่านภพเอ้า คนเดิมเลยคุณแม่ พอเมย์บอกว่าไม่เลือกใครทั้งนั้นจะเลือกทรงยศแม่ด่าเลยคือแบบเอ้า อีหยังทำไมแบบมัน กลับ หน้ามือเป็นหลังมือไวจังบอกว่าอะไรนะอีลูกนรกอีลูกชั่วโอ้โห คือดินรู้สึกว่าถ้าเกิดแม่มัณฑนาเขาปรับปรุงตัวเขาเปลี่ยนเขาเป็นคุณแม่คนใหม่จริงๆอย่างที่ตอนแรกเรารู้สึกแวบหนึ่งก็ได้ มันจะดีมากเลยนะมันจะกลับมากลายเป็นกำลังใจที่ดีของเมย์อย่างที่เมย์เขาบอกเลยว่าเฮ้ย เขาแบบไม่เหนื่อยเลยจะต้องให้เขาทำงานแบบอะไรที่มันหนักอะแต่นี่รู้สึกได้ว่าเขาเหนื่อยกับแม่จากปัญหาต่างๆที่แม่เขาสร้างไว้มากกว่า แล้ววันนี้น้องแซมมี่ก็แสดงดีที่เขาแบบ ตบหน้าตัวเองอะที่ตบไม่เหมือนนะเขาตบปั๊บนี่คือที่สุดของวันนี้ที่เขาระเบิดความรู้สึกว่าเฮ้ย แม่เคยรัก เมย์บ้างไหม ไอสิ่งที่แม่ทำอ่ะแม่ก็อึ้งพูดไม่ออกเลยพูดไม่ออกจริงๆลองย้อนไปดูนี่แต่ว่านินจะให้ดูฉากนี้ อันนี้ดินฮาครับคุณผู้ชมช่วยดินสังเกตหน่อยว่า ทำแบบนี้ทำไม นี่คือฉากนี้ดินฮาตอนที่เปิดประตูมาเนี่ยคิดว่าพันดาวโดนแน่โดนแน่
แม่นางเอกดังให้เกียรติ
นี่
ไม่เหยียบ
ได้ยินเสียงไหม
มาทำไม
มาทำไม
มีอะไร
มีอะไร
กูมีแน่
ป๊าบ
มึงนะมึงกี่ปีแล้ว
คู่นี้นี่เจอกันก็คือ
กูกับ
ปั๊วปั๊วตลอดเลย
ทำอะไรมึง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะหลังจากนี้นะ
เคยหยุดชีวิตลูกกูชิบหายเพราะมึงนั่นแหละ โอ๊ย ล่ะมึงจำไว้เลยนะกูไม่เคยใส่ร้ายใครเว้ยทุกข่าวที่กูเขียนเป็นเรื่องจริงอ๋อเหรอเป็นเรื่อง
นี่ คีโม <laughs> นี่เห็นยัง ให้ดูเห็นอะไรไหมครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง
กูกับลูกนะไม่เคยทำอะไรกันเลย
ดูดีๆนะดูพันดาวนะเสื้อชมพูนะ
กูก็ไม่เคยโกรธ ชีวิตลูกกูชิบหายพวกมึงนั่นแหละ
นี่
โอ๊ยเป็นไงล่ะมึงจำไว้เลยนะกูไม่เคยใส่ร้ายใครเว้ยทุกข่าวที่กูเขียนเป็นเรื่องจริงอ๋อ
นี่กระโดดทำไม โอ้โหคือตอนเขากระโดดอย่างเงี้ยนินทามากเลยกระโดดทำไมครับกระโดดทำไมครับคุณพันดาวคุณพันดาวเนี่ยเขาจะแบบว่า เขาจะหัวเราะอร่อยมากคุณผู้ชม <laughs> แล้ววันนี้ฉากที่เขาแบบ ดีใจอะที่แบบเฮ้ยไม่คิดว่าพี่เซอร์ไพรส์จะมาแบบกราบเท้าตัวเองอุตส่าห์ทาสีเล็บรอนะเขาแบบหัวเราะสะใจแต่ว่าได้ชั่วคราวครับเพราะว่าแม่มัณฑนาเขามาในแบบว่ามีกล้องมาแอบถ่ายไงกลายเป็นแบบข่าวกระแสตีกลับไป น่าจับตามองครับว่าถ้าเกิดนี่เป็นการเดินเกมของพงศธรจริง จากนี้ยินว่ามันจะยิ่งวุ่นวายเลยนะ พงศธรเข้ามาทางแม่ ในขณะที่เมทินีไม่ประทับใจในตัวพงศธรละเพราะว่า เอาอดีตมาพูดถึงพี่ภาคคือมันกลายเป็นว่าจากเดิมเขาก็มีมุมที่เป็นอดีตแหละเขาเก็บทุกอย่างของพี่ภาคไว้ที่พอจะมีอยู่ เขานึกถึงเสมอครับคุณผู้ชมแต่พอมาวันหนึ่งมีใครก็ไม่รู้อะ มาแบบพูดมันครึ่งครึ่งกลางๆอะมันกลายเป็นแบบมาตอกย้ำปมในใจที่เขามีเขาก็เจ็บมากพออยู่แล้วไอ้ที่เก็บไว้ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสุขมากนะมันยิ่งมาตอกย้ำเขาพอตอกย้ำแบบนี้มันกลายเป็นว่าเขาหาคำตอบไม่ได้ เขาเลยพยายามดีดตัวออกห่างแล้ว คือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆแล้วพงศธรหรือพี่ภาคบอกความจริงไปเลยดีกว่ามันจะกลายเป็นแบบข่าวดีสำหรับน้องเมย์ มันจะกลายเป็นแบบกำลังใจที่ดีครับแต่พอมันเป็นแบบนี้นะโอ้โหยิ่งแบบยุ่งเหยิงน่าติดตามว่าแล้วมันจะยังไงต่อเพราะว่าเมทินีกลับเลือกที่จะเข้าไปหาทางทรงยศจริงๆก็ไม่ถูกนะใช้ทรงยศเป็นเครื่องมือมาเป็นเกราะ แม้ว่าโอเคแหละเขาจะนับถือเป็นแบบพี่น้องเขาจะสนิทกันจริงๆทรงยศก็ช่วยเหลือเมย์มาตลอดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ถูกเพราะทรงยศก็มีแววพันซึ่งก็ตึงๆกันอยู่ มันจะยิ่งไปกันใหญ่นี่ว่าสาเหตุนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้แววพันออกคำสั่งด่วน ฟ้าผ่า กับทรงยศครับคุณผู้ชมทรงยศก็เดือดร้อนไปอีกส่วนพงศธร ต้องยอมรับนะว่าเขาเป็นคนทำให้เรื่องมันยุ่งเหยิงเองแต่เอาล่ะเขาคงคิดมาแล้วว่าการเดินเกมแบบนี้มันน่าจะ ดีหรือเปล่าก็ติดตามไปด้วยกันครับกับการเดินเกมครั้งนี้ของพงศธรหรือว่าพี่ภาค รอจริงๆครับรอจริงๆเพราะว่ารออะไรรู้ไหมรอวันที่สายรุ้งจะกลับมาเพราะว่าจากที่ดูมาจนถึงตอนนี้รู้สึกว่า นินสัมผัสได้ถึงความหม่นหมองในชีวิตของเมทินีจริงๆว่า จากที่ผ่านมาถ้าเราได้ดูภาพที่ในละครเล่าย้อนไปแบบตอนเด็กมันดูสดใสมันดูแบบสดใสเหมือนสายรุ้งมันดูมีความหวังจริงๆเนาะในตอนที่เขามีพี่ภาคอะแต่พอมาวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นน่ะมันดูขมุกขมัวมันดูหม่นๆไปหมดเลยอะก็เลยรู้สึกว่ารออยากจะเห็นสายรุ้งจริงๆรออยากจะเห็นสายรุ้งของพี่ภาคแล้วก็เมทินีด้วยที่เมื่อไหร่ที่มันจะกลับมาครับเอาติดตามไปด้วยกันครับกับละครสายรุ้งทุกคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:00 นทางช่องวัน31และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ทางแอปพลิเคชัน oneD นะครับโหลดฟรีดูฟรีแล้วก็ภาพคมชัดมากๆเลยและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยกันคุณผู้ชมติดตามได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับคืนนี้ฝนตกคุณผู้ชมนอนห่มผ้าด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ